สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมานำเสนอกิจกรรมรำวงประกอบเพลงวันลอยกระทงนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะ ด้านทางด้านภาษาและวัฒนธรรมแก่เด็กปฐมวัยนะคะ สมาชิกของดิฉันมีทั้งหมด 7 คน 1. นางสาววิลาวันมูฮัมหมัดอาลี รหัส 005 2. นางสาวสุจิตามาริวัน รหัส 008 3. นางสาววีนาโตเฮง รหัส 009 4. นางสาวทัศนีแสงสุข รหัส 010 5. นางอุษา tadthong รหัส 033 6. นางสาวอัญชุลีกาญจนะสาย รหัส 034 และ 7. นางพรนิภาบุญช่วยชู รหัส 040 ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มรำวงนะคะ เราก็ต้องมาสอนเด็กร้องเพลงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวร้องเพลงตามจังหวะเลย วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง กระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุ ใจ
ค่ะจากกิจกรรมรำวงเพลงวันลอยกระทงที่ได้แสดงไปแล้วนั้น สามารถนำไปสอนเด็กปฐมวัยได้ทำให้เด็กรู้จักวัฒนธรรมและประเพณีของไทย เด็กจะได้ซึมซับความเป็นไทย เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมต่อไป อีกทั้งยังเป็นการฝึกให้เด็กรู้จักการใช้ภาษาจากเนื้อเพลงทำให้เด็กออกเสียงได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะ